สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM 95.5 เสนอข่าวท้องถิ่น
ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 จังหวัดสตูล รายงานข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่จังหวัดสตูล วันแรกเกิดอุบัติเหตุแล้วจากเมาแล้วขับ ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวครับ วันนี้นางสาววิภารัตน์อารามเรืองผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูลรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูลในฐานะเลขานุการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 รายงานผลศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 จังหวัดสตูลในช่วงเฝ้าระวัง 7 วันอันตรายขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึง 4 มกราคม 2567 โดยข้อมูลของการเกิดอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนนของจังหวัดสตูลในรอบ 24 ชั่วโมงของวันที่ 29 ธันวาคม 2566 จังหวัดสตูลเกิดอุบัติเหตุรวม 3 ครั้ง สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุมาจากดื่มแล้วขับ ตัดหน้ากระชั้นชิด และมีสิ่งกีดขวางบนท้องถนน ชนสัตว์ ในพื้นที่อำเภอควนกาหลง อำเภอเมือง และอำเภอละงู โดยพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด คือรถจักรยานยนต์ ทั้งนี้จากอุบัติเหตุที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 ราย ชาย 1 ราย หญิง 2 ราย และยังไม่มีผู้เสียชีวิต
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ radio.prd.go.th/satoon